โอ้ย บักนุ่นคนงามแสนทอ สแตกไป
นกเอี้ยง
อีหยัง
อันเมื่อคืนพ่อกูไปฟังลำมาตัว แบบม่วนเลยเด้
โอ้ กูละบ่ได้ไปแม่ อีพ่อลาวบ่ให้กูไป
มื้อคืนนี่กูนั่งข้างไอ้เสียงเมียงแล้วหล่อหล่อมึงอะ เออ ถิ่มกูไว้ผู้เดียวนี่ก็จั่งใดอยู่เพื่อน
เอา มึงคือบ่นั่งกับไอ้คำหลวง
เอา ลาวบ่นั่งนำกู ละงึด โอ้ย ไปหากินข้าวแล้วเพื่อน หิว
ปะปะ เฮ้ย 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 นกเอี้ยง หั่นไอ้คำผานแม่นบ่นั่นน่ะ
ตาย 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 กูคือตายแล้วกู โอ๊ย
เสียงเมียง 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 เสียงเมียง
เสียง
มึงเป็นโคตรแม่มึงหยังเนี่ย
ไอ้ โอ้ อัน
สาม สาม
สาม สาม สาม
สาม น้อย มันกู
โอ้ย บ่เป็นหยังดอก มากินเป๊กเหล้านำกูนี่
มันของสั้นบ่
โอ้ย โอ้ย พวกกูเลย
มา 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 มานั่ง
พี่ พี่ มานั่งพี่
กูนั่งกูซะ
โอ้ย
นี่แม่
ต้องผ่าน จัดไปเพื่อน โอ้ย แต่มีแฮงเนาะ โอ้ย หวานแบบ โอ้ กลัวแม่งนี่ กลัวผีอะไรกู โอ้ย มันก็แพงหลายแท้ โอ้ย มึงก็บ่เอาน้ำมาให้กูนะ
ฟ้าว ฟ้าว เออ กินแล้วน้ำ
ไม่ได้ ไม่ปลอดภัย มาขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม
เฮ้ย จักโมงล่ะ เป๊กอยู่ไทย ไปเด้อ หาผู้สาวดอก เดี๋ยวเขาหนีก่อนนะ
โอ้
ไปโชคดี
เหล้ากูหมด
เออ นี่
มึงก็ไป โอ้ย บักหาม ตาย ตาย
บ่ตาย บ่ตาย ได้ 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 ได้
ให้ได้กันเด้อหาม
ได้ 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 ได้
โอ้ บักหาม แดกแล้วก็หนี ไป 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 โอ้ ครับ สาวในบ้าน
ไอ้คำผาน ที่ผ่านมานกเอี้ยงคิดว่าไอ้คำผานยังฮักนกเอี้ยงอยู่
บ่
อย่า ให้ข่อยเว้าจบก่อน แม่นหยังล่ะเนาะบัด เออ แล้วก็ขอบคุณอิชิบะที่เฮ็ดให้นกเอี้ยงตาสว่าง เฮ็ดให้นกเอี้ยงฮู้ว่าชีวิตของนกเอี้ยงมันควรอยู่หม่องใด มันควรสิอยู่บนหลังควาย
เดี๋ยว บ้านพี่ทางคุณ
โอ๊ย ก็บ่บอกแต่ตั้งโดน
ขอโทษ
เอา รถกู
ไม่เอา กูจะเอา
ไอ้คำหลวง
เป็นหยังน้อวันนี้
ไอ้แหวว ถามอันหนึ่งแน่
เป็นหยังล่ะ
อ้ายกะฮู้แม่นบ่ว่าแหวฮักอ้าย อ้ายคิดจั่งใดกับแหว เฮามาลองคบกันเบิ่งบ่อ้าย เด้อ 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 เด้อ
แหว อ้ายว่า อ้ายบ่สมแหวดอก อ้ายลองพิจารณาตัวอ้ายแล้ว หน้าก็กลม ผมก็บ่หวี ขี้ตาก็บ่แกะ เตี้ยตัน สันก็ใหญ่ ขาก็ว่าแม่นเหง้าตาล มันเป็นไปบ่ได้ดอกแหว
อนุญาตของ
แม่น
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วง ไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
โอ๊ย ไอ้คำผานกับอิชิบะอีกแล้ว กูสิเฮ็ดจั่งใด เออ แบบนี้ล่ะ โดด บ่โดด โดด บ่ อีอันนี้มันเฮ็ดอิหยังมันวะ โดด บ่โดด โดด
โดด
น้ำบ่เป็น น้ำเลิก ซอยนี้ ซอยนี้ น้ำเลิก น้ำบอลใส่แม่เป็นของหน่อยน้ำบอล
ขายก่อน
เอามึงลงไปยัง
กูถึกเทียบ
มึงเฮ็ดจังไดมึงคือซัวแท้ มึงคือซัวแม่เขาถีบแท้
ว้ายจะแม่นาคีว้ายขับแก้วขับแก้วว้ายขับแก้ว ว้ายจะแม่นาคีจะแม่นาคี
โอ้ยน้ำตื่นๆนึงก็สิตายเนาะซ้ำนี่นะ
นกเอี้ยง
อีหยัง
เบอร์ให้กูแน่กูไม่เร็ว ให้ฟัง
มันยากเนาะ
เร็ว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 
อีหยังล่ะ
เร็วแน่ เนี่ยจะไหวฟัง
เอา
ไปตั้งไหนละบัน
มา
ยาเขาว่าตอนนี้มันไม่ตีนมันไม่ขาบ่ยาก็บ่ตัดเลยเนาะโอ้ย
บ่ตัดแล้วบ่มีลูกเขยมาตัดให้พอ
โทษนะครับ ใช่บ้านกำนันหรือเปล่าครับ
แม่นอยู่ครับผู้ใดอะไรนะ
โอ้ยนึกว่าใคร ถึงแล้วถึงแล้วเด็ก
เออผู้ใดเนาะ ไม่เห็น ย่างไปเปิดประตูให้เพื่อนแน่ลูก
จะเป็นหยังเนาะเป็นไผล่ะนั่นน่ะ
จังวะ
มาแม่งอย่างตอนนี้ ว้าย
ๆใช่บ้านกำนันใช่ไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญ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  มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลย
จะนั่งค่ะ
เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งเชิญนั่ง
เฮ้ยระวังสู
นี่บลูกสาวกำนันบอกครับ
แม่นครับลูกสาวเดียวครับมาเที่ยวกับบ้าครับ
โอ้ยผมว่าทั้งบาทั้งเขี้ยวกันเลย อันนั้นแม่นไผ่ครับนั่นสองตัว
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นเพื่อนค่ะ
วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้พวกที่เด็กๆ อันนี้ลูกสาวกำนันแล้วก็เพื่อนกำนัน นี่แหละ ยาเฝ้าย้อเขา
เนี่ยเป็นผู้ยิ่งจังเลยเดี๋ยวนี้
จังสี่ดอกพอกำนันหยับมาพี่เจ้าก็จะเป็นไปนั่งใจปฏิถามกันยังนั่งใจย่านกระตอดกระบอก
พยากำนัน
มาพี่
หวัดดีหวัดดี
เออหวัดดีอีหลาไหว้พระลูกบ่แม่นพระกะไหว้โลดลูก
เอาบวชแต่ยามไหนจ้า
อ้าวบวชแต่โดนละล่ะ
ยากวนตีน
ว่าเป็นที่
ยากวนตีนละ
เออ
ขอร้อง
อันนี้ลูกสาวบ่นี่
แม่นครับลูกสาว
เออลูกสาวมีผู้เดียวนี่บ่
มีผู้เดียว
เออลูกสาวเดียวบ่เกี่ยวกับบ้าอีดีตัวนี้ คือจังซี่ดอกมาเข้าเรื่องของเฮา คือจังซี่ดอกพยากำนันขุนทอง
ชื่ออะไรคะ
คือว่าก็สิมา อีหยังล่ะเขาสิมาหยังก็คือ อ๋อจับได้แล้ว สิมาเฮ็ดสิมาถามสันดอกเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงสันเดว่าบ้านเฮามีผู้ใดื
อ ม
เฮ็ดเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นตัวอย่างให้กับพี่กับน้องให้กับลูกศิษย์ได้หาได้เฮ็ดสันดอก
ห่วยบ้านเฮานี่เศรษฐกิจพอเพียงนี่มีหลายบ้านเด้ มีหลายหมู่บ้านแบบ
อ๋อหลายหมู่บ้านแม่นบ่
เออหลายหมู่บ้านแม่น
แต่ว่าหมู่บ้านใดที่เด่นๆก็พาไปได้เด้อพ่อกำนันเด้อ
ได้ได้ได้
แต่ว่าบัดนี้พ่อใหญ่กำนัน <laughs> ข่อยว่าข่อยสิมาพักบ่ได้มาพักแบบ คราวเดียวไปเด้
ห่วยมาพักแบบใดบัด
ว่าสิมาอยู่เป็นเดือนพู้นใด
โอ้คือมาอยู่โดนแท้
โอ้ยก็ให้พักให้เซาได้ถอกก็ว่าสิไว้ใจพ่อกำนันนี่ล่ะเจ้าไว้ใจหมู่ข่อยโลดข่อยบ่เฮ็ดหยังเจ้าดอกข่อยหักแขวแล้ว
อืม ห่วย
เว้ยบ่ให้กูจะคน
อันสุภากันเฮ็ดหยังสู
เขาบ่ให้หนู
ให้หยังสูบาดนี้ เอาเจ้าหูจักลูกศิษย์ข่อยไปล่ะข่อยเว้าว่าว่าผู้เดียวโอ้ยเนาะ
ห่วยบ่ทันรู้จักแล้วบ่ได้แนะนำ
รู้จักแล้วจ้า
รู้จักแล้วจ้
เนาะ
รู้จักแล้วจ้ารู้จัก
า
อันนี้ผู้นี้ชื่อถ้วยไทย
แล้วคือกันจ้า
สวัสดีครับ
บักอันนั้นชื่อธนูว่าซั่น
ธนูติโอ้ย
เอาสู้ยาสู่หยอกกันหลาย
เฮ้ย
โอ้ย
สู
กู
อันแม่นผู้ใดกูก็ด่าซะด่าซ้ายได้ว่าแม่นลูกกูก็ได้
ลูก
บ่อยอยู่น้ำเนี่ยจักหน่อยนี่
โอ้ยขอโทษ
โอ้
เนี่ย
เว้าเล่นอีหลาเอ้ยอีปอบมึง คือจังซี่ดอกพอสิมีหม้องพักหม้องเซาให้เฮาอยู่บ่ซั่นเด้ว่าสิมาอยู่เป็นเดือนพุ่นเด้พ่อใหญ่กำนัน
อุ้ยอยู่บ้านนี่ก็ได้มันหลังใหญ่อยู่จ้า
กูมาอยู่น้ำแน่กูไม่อยู่น้ำแน่
เออบ่เป็นหยังดอก
บ่เด้อ
เออ
กู
เจ้าไว้ใจโลดลูกศิษย์ข่อยนี่ทั้งสองคนนี่ห้วยสุดยอดบ่เฮ็ดหยังผู้ใดล่ะแต่ว่าข้อยบ่ไว้ใจอีลูกสาวเจ้านี่เด้อ
เอา
เขาว่ามึงเขาว่ามึงเออบ่เกี่ยวกับกู
เดี๋ยวนี้
คือว่าจังซี่
เขาว่ามึง
โอ้ยอยู่บ้านเรียบร้อยกันดอล้างถ้วยล้างซาเฮ็ดน้ำกินก็เป็น
เออเสื้อโยอีหลา
กูคือจะบ่เคยเห็น
คือจังซี่ดอกมีแต่เว้าวาบว่า <laughs> อันบ้านเฮาชื่อว่าบ้านหยังบัดนี้
บ้านนาทุ่งน้อย
มาหน้าท้องน้อย
แม่น
นาท้องน้อยน้องแห้งอยากให้อายเข้ามาซอยน้องอยากให้ลองปล่อยน้ำใส่นาน้องแน่
ปา
ป่าโท
โท
โคตรไปเนาะจ้าเนาะ
ปัดโทแปลว่าอะไรครับ
สุดยอดเด่น
ป้าโท
แปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้จักคำว่าป้าโทใช่ไหมโอ้ยจะไปปึกอย่างนี้นักศึกษาฉันนี่ปึกปึกก็แล้วปวดหัว
ปึกแปลว่าอะไร
ฮะ
ปึก
ปวดหัวจริงๆไม่รู้จักคำว่าปึกอีก
อ่ะแล้ว ปึกแปลว่าอะไรครับ
บอกเขาหน่อยปึกมันคืออะไรมานี่ครูจะบอก
จะเป็นปึกเนาะจ้า
เออ
ปึกอีหลีปึกอีหลีจ้า
นี่แหละลักษณะของคำว่าปึกใช่ไหมคือการที่เอาอะไรมาเรียงเรียงเรียงซ้อนกันเขาเรียกว่าปึกเป็นปึกเป็นปึกนั่นแหม
อ๋อเป็นชั้นเป็นปึก
เออนั่นแหละ
อ๋อปึก อ๋อ
อย่าปึกหลาย
เหมือนเอาหนังสือมาวางซ้อนกัน
เออทีหน้าทีหลังอย่าให้เขาท่วงได้นั่นแหละคือคำว่าปึก
อ๋อเออเข้าใจแล้ว
นายนักศึกษาจริงๆเลย
แม่นอยู่
อาจารย์
อย่าเถียงคุณครูเป็น
พ่อก็เริ่มบ่แน่ใจในภาษาพ่อแล้วล่ะตอนนี้
อาจารย์
บ่แม่นดอกอีพ่อข่อยว่า
ไม่จะ
เออคือบ่ทักแล้วเนี่ยกำนัน
ปึกทั้งอันนักศึกษาทั้งครูเนาะซุมื้อ้นี่
โอ ปึกแปดปีอีหลีเอา
จะมาว่าอาจารย์ปึกได้ยังไงเดี๋ยวฉันจะฟ้องฉันจะฟ้องท่านผอ.
อะ มื้อนี้เอาจั่งซี้ซะซั้นมื้อนี้นั่นให้ลูกสาวข้อยพาไปเบิ่งที่พักก่อน
อืม
แล้วมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวข้อยสิพาไปนาแม่ใหญ่เผิ้ง
ไม่แย่ผึ่งเลยเนาะบัด
โอ้ย ก็นาแม่ใหญ่เผิ้งลูกแม่ใหญ่ต้อนหลานแม่ใหญ่แตนนั่นเหลนแม่ใหญ่มิม
โว้ยตระกูลนี้มาเหียอุบาทอุพะโลไปแต่ตอดปวดอุบาทไหม
ห่วยปวดบ่ปวดก็ท่าเบิ่งมื้ออื่นเอาแล้วไปไปละละ
เออก็จังสั้นเนาะ
พาเพิ่นไป หาเบิ่งที่พัก
ไปไปเข้าไป
นำมาจ้านำมา
ไปเด้อกูสิถ่ายข้างล่างเด้อสู
ถึงทางนี้จ้าถึงทางนี้
ถอดเกิบเลยนะคะ
ระวังบันไดเด้อ
โอ้โอ้สินสิน บ๊ายบายเจอกันมื้อแรกนะจ้า
ไปนักเรียนอย่างนักเรียนโอ้ยจะเป็นเคลียร์อีหยังเป็นยุ่งเป็นใหญ่อยู่
จั่งแม่นจ่มเป็น
เฮ้ยสูสูแม่นพวกไอ้คำผานไอ้เสี่ยงเมียงบ่นะนะ
กูว่าแม่นคักคักเฮ็ดอีหยังกันน่ะ
เฮ้ยมันนั่งกินเขาเป็นตาแซ่บเพนนา
ไปจังสี่มันต้องแยก
ไปเฮาลุยหยามเขาเฮ็ดหยังสู
โอ้ฉันจะเป็น โอ๊ยโอ๊ยห่าน
อุ้ย อุ้ยไอ้เสี่ยงเมียงก็นั่นกูไปหาแล้วก่อนเด้อ
ตลอด
ห่วยง่าย
อีห่านี่ เบิ่งหน้าแล้วคือสิเป็นแต่กินข้าวแซ่บเนาะพวกมากินของเก่าๆ
อย่าไปฟังเสียงนกเอี้ยงนกขุนทองนะสู
โอ๊ยมึงมาด่าพ่อกูบ่
เอาพองซื้อนกขุนทองสิ
เออ
โอ้ยกูบ่พูดอันนี้กูขอโทษ
ติดกับกูบ่ฮะมึงเป็นเนี่ยฮะฮะ
บ่ เก่งแล้ว
ไอ้เสี่ยงเมียงเอาเข่าไอ้เสี่ยงเมียง
กิน
เอาไอ้เสี่ยงเมียง ไอ้เสี่ยงเมียงอ่ะเข่าเอาอ้ำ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 
บ่กิน
อ้ำ โอ้ยไอ้เสี่ยงเมียง โอ๊ย สิเมือกับฟ้าวเมือเถาะแม่กูสิใส่แล้วสิด่ากู
โอ๊ย เสียอารมณ์ ไปเมือเอ้า
ไอ้ชิงเมียง
อีเวิง อีห่าเวิง
ไอ้ชิงเมียง
อีเวิงโอ้ยอีห่ามึงเอ้ยมึงสิเมือกับเมือเด้อ มาเมือ
โอ๊ยกูรักเขาได้เขาเข็มเลย
มาเขาเดี๋ยวนี้เห็นบ่มันเฝ้าน่ะ
โอ๊ยเมื่อก็ได้ไอ้ชิงเมียงไม่บาย
โอ๊ยเร็ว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 
โอ๊ย
เร็วเนาะ
เอ้ย
เนาะ
ให้กูเขาได้เขาเข็มก็มูนะ
ไปไปเลี้ยงไก่ใส่พวงคุณไป
เออ เออ
อันนี้ นี่แหละโครงการของเรานี่คือโบชัว
ใช่ครับ
เอาเบิง
เราต้องทำอะไรบ้าง
เราต้องสำรวจว่าบ้านของเราทำอะไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือบ้านตัวอย่างเข้าใจไหม
ครับผม
นี่เขามีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายพูดเต็มไห
อะไรคืองัวครับ
งัวก็คืองัวสิจะมีงัว งัวก็งัวจะไปเป็นอะไรไปได้ก็บอกว่างัว
มันแปลว่า
นี่เป็นนักเรียนกรุงเทพได้ยังไงไม่รู้จักคำว่างัวงัวเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งหูยาวแคดแลดหนาๆขายาวๆตัวใหญ่ๆอุ้มๆนะแม่
ช้างใช่ไหมครับ มีงาไหม
โอ้ยช้างเขาก็เอื้อนว่าช้างดีจะไปเอื้อนว่างัวได้ไง
เกิดมา 18 19 ปีไม่รู้จักงัวครับ
โอ้ยทำไมปึกอย่างนี้
วัวอันเดียวกันไหมวัวงัว
อันเดียวกันนั่นแหละโอ้ยไม่น่าสอบมาได้เลยมหาลัยไม่รู้จักงัวนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูโครงการกองเฟียงข้าเจ้า
กองเฟียง
สีข้าวเสร็จแล้ว
กองเฟียง
อะไรกองเฟือง
โอ้ ยปึกอีกแล้วนักศึกษาเนี่ย กองเฟียงก็คือกองเฟียงที่เฟียงเขาสีแล้วเขากองโอนโยนไว้นั่นแหม
อะไรคือโอนโยน
อะไรครับ
โอ้ยกูจะเป็นบ้าตายไม่รู้จักกองเฟียงแล้วไงมาจะพาไปดู
ครับครับ
ปวดหัวหลอนหลวยกับนักศึกษาจริงๆ นักเรียนตอนนี้เรามาถึงกองเฟียงกันแล้วนะรู้จักไหมนี่กองเฟียง
อ๋อที่กรุงเทพเขาเรียกฟางไหมครับ
ก็ได้ก็ดีก็ฟางนั่นแหละเขาเรียกว่ากองเฟียง
เขาทำฟางแบบนี้เหรอครับ
ใช่เขาทำฟางให้เป็นมัดเป็นมัดเวลาเนี่ยมันจะง่ายเอาป่อนให้งัวงัวก็กินง่ายไง
แล้วก่อนที่มันจะมาเป็น
ครูครับแล้วอันนั้นเขากำลังทำเฟียงหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
นะครับ
อ๋ออันนั้นเขากำลังผลิตเฟียงหรือผลิตอะไรนั่น เดี๋ยวครูจะพาไปดู อย่าปากเดี๋ยวครูจะพาดูของดี
มันฟาง
นักเรียนว่าเขาทำอะไรกัน
กำลังทำเฟียงครับ
ทำเฟียงใช่ไหมแต่ว่าครูว่าไม่ใช่ ครูว่าเขากำลังทำลูก คนกัน
การพองวะ
ใส่ว่าจีบอบกัน
เงือซุ่มหานี่
ไม่จำเป็นก็ไม่อยากมาหรอกบ้านนอกนี่ร้อนก็ร้อนง่ายก็ง่าย
ไม่เอาครับไม่จมนะครับ ไม่จมนะครับ
ยามฝนตกนานๆจื้นก็จื้นแฉะก็แฉะเมียกก็เมียก ง่างงาด
เรามาถึงนาแม่ใหญ่เพื่องกันแล้วนะครับ
นี่นาไม่อย่าพึ่งใช่ไหมตามแผนที่เนี่ย
ใช่ครับตรงนี้แหละครับใช่หมดเลยครับ นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงที่ทางหมู่บ้านของเราภูมิใจนำเสนอกับนักศึกษานะครับ
อันนี้คือข้าวที่เขาเกี่ยวแล้วใช่ไหม
เกี่ยวแล้วเรียบร้อยครับ พวกท่านมาช้ามากๆเลย ไม่ทันจ้อย
ไม่มาทันข้าเจ้าเกี่ยวข้าวจ้อยเอาไม่เป็นไรเราไปดูแนวอื่นก่อนก็แล้วกัน
เอ้าไอ้คุยจังไหนเราบัดนี้
ก่อนครับ มาครับต่อไปตามมาครับตามมา
มีครู
อ๋ออันนี้คือสระน้ำใช่ไหม
ใช่ครับนี่คือสระน้ำครับ
อ๋อ
ไม่ใหญ่เพิ่งแกขุดเองกับมือ
ขุดเองกับมือใช่ไหมนี่
มารัก
จะป้าอย่างไรรอด้วย
ระวังมือนะครับระวังมือ
กูห้องเพลงกูโดดเดียวเดียวใดพวกครูก็ไม่ครูไป
มามามาลูกมา
ไม่ทราบว่าคนกรุงเคยเห็นน้ำไหมครับ
ไม่ครับไม่มีแต่พี่โม
ครับ
ให้ซิผู้ใดเอ่ย
เขียนคาก
บอแมน
เฮียหมา
บอแมน
ขี่กระตือก
บอแมนโอ๊ยจ๊ะเอ๋
โอ้ยอีฮานี่
โอ๊ยขอกินน้ำในเดี๋ยวบอนี่เฮ็ดอีหยังกันกินนี่
เอามึงกินมึงกิน
โอ๊ยไอ้เสียงเมียงไอ้เสียงเมียง เอาเป็นอย่างคือจุงออกคือบ่ปั่น
ผมปั่นจักรยานไม่เป็นครับ
โอ้ยกับบ่บอก
ทำไม
อันนี้สิปั่นให้ ขึ้นขึ้น อยู่ก็ได้ขึ้นบ่ได้
อะไร
โอ้ตายตาย
ตกคะแนนละตายแล้วแม่
อ้า
โอ้ยเจ็บ อยู่กันไปค่อยติดแต่กันให้ผัวเป็นมันค่อยมีลูกยากให้เจ้าทั้งสองลำบากกอดมือตาย
อ้ายขอแซงใส่ซองมืองานดองบ่อยมีคนหลายให้เจ้าบ่าวหัวใจวายตาย
ยามกินข้าวค่อยเข้าข้าคอเฮ็ดหยังก็ใหญ่มั่งใหญ่มีเดินทางไกลค่อยพอแต่ผีมาเข้าฝัน อยู่กันไปค่อยผิดตากันให้ผัวเป็นมันค่อยมีลูกยากให้เจ้าทั้งสองลำบากฮอดมือตาย อ้ายขอแต่งใส่ซองมืองานดองบ่อยมีคนหลายให้เจ้าบ่าวหัวใจวายตายยามกินข้าวค่อยเข้าข้าคอเฮ็ดหยังก็ใหญ่มั่งใหญ่มีเดินทางไกล